น้องๆ ขอไปดูให้พี่หน่อย
ลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มดีครับ
อ้าว นี่แชมป์นี่
แชมป์ไหนอะวิน
ก็แชมป์ที่เรียนมัธยมห้องเดียวกันกับเราไง
อ๋อจำได้ละแชมป์หัวหน้าห้อง
แต่เดี๋ยวนะ แชมป์เป็นพนักงานร้านนี้เหรอ คนละระดับกับเราเลยอะ
อ๋อ เราเป็นแค่พนักงานชั่วคราวอ่ะ
พนักงานพาร์ทไทม์สมัยมัธยมอะเรียนก็เก่ง
บ้านก็รวย
แต่ไม่คิดว่าชีวิตอะจะตกต่ำได้ขนาดนี้
แล้วนี่จะสั่งอะไรเพิ่มไหมอ่ะ เราจะได้รีบกลับไปทำงานต่อ
เดี๋ยวสิแชมป์เอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งแต่แชมป์อย่าเพิ่งรีบไปนะ อยู่คุยกันก่อน ตอนนี้เนี่ยนิ้งก็เป็นเจ้าของบริษัทเอกชนนะนำเข้าวัคซีนอ่ะโอ้รายได้มหาศาลเลย
วัคซีนอะไรเหรอนิ้ง
วัคซีนต้านอะล่าสุดเพิ่งมีลูกค้าเหมาไปล็อตใหญ่เลยนะ
ส่วนเราเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชน มีแต่ลูกหลานเศรษฐีคนรวยๆอ่ะมันเรียนเต็มไปหมดเลย
โอ้โหน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ มีแต่ตำแหน่งใหญ่โตงั้นเลยอ่ะ แล้วพัดล่ะทำอะไรอยู่
ตอนเนี้ยฉันน่ะเป็นหัวหน้าสาขาบริษัทโอปป้าแต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอเจ้าของเลยนะแต่ตอนเนี้ยก็จะได้เลื่อนขั้นแล้วแหละ
แหมก็คนมันมีเส้นสายเหรอเนอะพานเอาแชมป์ไปทำงานด้วยสิ คงจะลำบากน่าดูอ่ะ น่าสงสารจะตาย ถ้าเกิดวันไหนไม่มีเงินอ่ะ มายืมเราสองสามหมื่นเราพอมีให้ได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรวิน ขอบใจมาก เดี๋ยวเราไปเอาน้ำให้นะ
ให้หนูเอาไปเสิร์ฟให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร เขาเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของพี่ เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟเอง
เป็นเพื่อนพี่ทำไมดูถูกพี่ขนาดเนี้ยแต่งตัวก็ดีนะแต่นิสัยแย่มากเลยอะ
เมื่อก่อนพวกเขาก็ไม่ได้เป็นกันแบบนี้นะ
หนูว่าพอเขามีเงินมีตำแหน่งอะก็เลยทำให้เขานิสัยเปลี่ยนไปแน่ๆเลยพี่
พี่ก็ไม่คิดว่าคนเราอ่ะจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เดี๋ยวพี่เอาน้ำไปให้เขาก่อนนะ
อู้ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่เงินเอาไปซื้อชุดใหม่ใส่เถอะนะ
นี่ว่าคุณทำเกินไปแล้วนะ
เกินอะไร เป็นแค่พนักงานมาขึ้นเสียงกับลูกค้าแบบนี้ได้เหรอ ไปเรียกเจ้าของร้านมาเลยนะ
ไม่เป็นไรนะ ขอบใจมาก ให้กลับไปทำงานก่อน อยากเจอมากใช่ไหมเจ้าของร้าน ผมนี่แหละเจ้าของร้าน